ผีมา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 อ๋อไม่ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เจ็บ
มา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 
ตกลงกูจะเชื่อประโยคไหนดีวะ
มามามาพาลงนี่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 พาลง
กดน้ำกดไอ้เหี้ยไล่กูแล้ว
เย้ยอุ้ยโอ้โห อะไรกันมันแย่งกันลงรู
อะไรกันครับเนี่ย
แย่งกันลงรู นี่พาสีเปล่านี่พาสีเปล่า
นิพานิพา
ผีเลเวลสี่เองนะ
เออนี่พาสินี่พาสิ
นิพา
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ลืม
ต่อให้เขาหน่อยต่อให้เขาหน่อย
เอาง่ายๆนะก็
ผีเลเวลแต่คนเลเวลสามสิบหรือเปล่า อ่ะเกลกดเลย
อ่า let's go
นี่เลเวลน้อยสุดเลยเนี่ย กลัวจังเลย
จบละจบอย่างนี้แหละ
นิพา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 ร้อง
นี่พา
ป่าครับ
ตาย
น่ากลัวจัง
พิธีอยู่ข้างล่าง
พี่เจตเห็น
เลย
ตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างจุดเกิดเราห้องทำความรักษาความสะอาดห้องห้ามฉี่ห้องห้ามฉี่
นะ ห้ามเยี่ยวห้ามเยี่ยว
ขาแม่งวิ่งเลยวิ่งเลยไม่ได้จริงๆมัน stamina น้อยจัด แม่งวิ่งนิดเดียวหมดไปครึ่งหลอดแล้วฝากสแปมของด้วยนะครับ เดี๋ยวนิพาจะขึงสายสิญจน์นี่เองค่ะ
ฟ้าตะปู
ผีอยู่นี่นะผีอยู่นี่นะ ผีใกล้เลยชั้นสอง
ก็อยู่ไกลชั้นสองปะ โอเคครับ
นี่พาเหมือนวิ่งเร็วจริงๆนะ
ผีมา
เล็กไง แต่มันก็เหมือนวิ่งเร็วกว่าวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นปะวะ
ใช่
ผีมา คิดว่า
แต่คือ
เหมือนวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นจริงๆนะ
มา
พี่ฟันธงได้เลยว่าเจนเนี่ยแม่งเป็นนักวิ่งทีมชาติแน่นอนเพราะว่า ในเกมจริงๆเนี่ยวิ่งยังไงผีก็ตามไม่ทันติมก็ตามไม่ทัน
ผีไปแล้วผีไปแล้ว
<laughs> ตะปู ได้ตะปูครับ ทำไมได้ตะปูง่าย
ตะปูโคตรเยอะ
ได้ทูบแล้วมีทูบอยู่
ๆใช่
ผีใกล้พี่ผีใกล้พี่ผีใกล้พี่
โอเคผมเจอพิธีครบแล้ว แต่ว่าของยังไม่ครบ <laughs>
โอ้ยผีพังกำแพง
สวดอยู่นี่ภาพสวดอยู่นะโม สามตัวโต นี่พาที่ก้มอยู่อ่ะมานี่นี่
แป๊บนึง
ปั๊บทูบมา
มาแล้ว
สวยครับผีอยู่ใกล้ว่ะ
เอาไปเลย
ผีอยู่นี่นะจ๊ะ
ยิงยาวจัดยิงยาวจัด
จะเก้าเก้าแล้วเนี่ย
ยิงยาวจัด
อุ้ยผีมา
ปล่อยปล่อยปล่อย
ผีหายนะ
เฮ้ยมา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 
ผีหายไปไหนก็ไม่รู้
ปล่อยตอนในนี้ใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ให้ปล่อยก่อนจะได้ไม่นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ที่ที่มันแอะอะเขาปล่อยก่อนไปแล้ว
ขโมยขโมย
โอ้ผีโดนยันสองอันเลย เอ้ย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 ผีผีไปแล้วผีไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมที่ที่เดิมให้
เปิดหีบอยู่เปิดหีบอยู่
อ่า
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสียงคัตเตอร์ตรงตูดพี่
เอ้ยทูบหาย
เหลือเจ็ดสิบเลยอ่ะ
ผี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  ผีอยู่ไหนวะ
อุ้ยชิบหายละโอ้ stamina หมด
รูปผมหาย
ทูบอยู่นี่ทูบอยู่นี่
ทูบเจอเจอทูบเจอทูบเจอทูบแท่นพิธีอยู่ไหน
นี่นี่นี่
แท่นพิธี อยู่ตรงกลาง
อ่าเดี๋ยวปัก
ห้องโถงชั้นหนึ่งแล้วก็
ผมผมผม
เอ้าปักแล้ว
ตรงนี้อันหนึ่ง
สวดแล้วสวดแล้ว
ผีมา
มีมีตรงไหนกันหนึ่งว่าพี่ได้ทูบพี่ได้ทูบ
พี่พี่อยู่ไหนอะพี่พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ตรงกลางนี้เลยเนี่ย
ตรงกลางชั้นหนึ่งพี่กลางชั้นหนึ่งมี
นิพาแม่ง stamina น้อยเกิน
ผีผีอยู่โถงกลางนะผีอยู่กลางผีอยู่ตรงกลาง
ยาอยู่นี่นะยาอยู่นี่ ยาอยู่ชั้นสองห้องกลาง
กำลังไปเอา
แท่นหนึ่งป่ะ
กำลังไปเอายา ขอ
เก้าเก้าแล้วนะแท่นสองอ่ะ
ต้องการทูบตรงนี้
ไหนตรงไหนตรงไหน
มาอีกแล้ว
ใช่ใช่เก้าเก้าแล้ว
เกมไม้ ข้างบน
ข้างบนนี่ตรงนี้ผม mark เลยพี่
อยากได้ยาว่ะ
ยายอยู่โถงนั่นน่ะ
มีตะปูพร้อมแล้วขาดทูบอย่างเดียว
ผีอ่ะ
ยาชั้นสองชั้นสองห้องกลาง
ยายาอยู่นี่ยาอยู่นี่โอ้โหผีตามพี่ตามพี่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วปักเก็บแล้วปัก
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ชั้นหนึ่งมีของจุกเยอะ
นี่นิพานี่ถ้าหากว่ามี stamina วิ่งนี่แบบโคตรสบายเลยไอไอขวดน้ำยา
ใช่ใช่ใช่
แม่งวิ่งเร็วเร็วจ้า
ใช่
โอเคนิพาสกชึ่ง
โอเค แต่นิพาเนี่ยถ้าถ้าดูดีๆนะผีไม่สามารถหายตัวมาตีเราได้เลยนะเรามองเห็นผีลาง
ใช่ใช่
ๆได้เปรียบได้เปรียบ
ขาดตะปู
จุกลงล่างนะพี่จุกลงล่างนะ
โอเคฮะ
ผีตามพี่อยู่ผีตามพี่อยู่
อยู่หลังกูเนี่ย หนึ่งหมัด
เจอตะปูแล้ว
ทูบอยู่นี่ ทูบกับตะปูอยู่ที่เดียวกันเลย
นิพาโดนแล้ว
<laughs> ไหวไหมปิงปิงใช่ช่วยปิงนะ
พี่เอา ปักให้
รอดเลยรอดเลย
โอ้ยตกใจหมดเลย
มาแบบซูเปอร์ฮีโร่
ใครโดดลงมาวะตกใจใช่ไหม
เราเอง
แล้วนี่พามายืนอะไรสี่คนตรงนี้
<laughs> นิพาสวดตี
สามมาเอาสี่อะเฮ้ยโหไม่มีที่หนูสวดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีที่ยืน
โอ้โห
หนูหนูหนูไม่มีที่สุดหนูไปจุกหนูไปจุกหนูไปจุก
สวดด้วยดิ หนูสวดด้วยโอ้ไอ้พวกใจร้าย
หนูไปจุก
กู
อ่าหนูไปจูก็ได้หนูไปจูก็ได้
ไปโจ๊กไปโจ๊กไม่ให้เล่นด้วย
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
ผีเฟสผีเฟส
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ผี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 
หนูหนูไปจุกหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องส่งสัญญาณหนู
เอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้อัน
ไปจุก
ผี
นี้เอาไว้เสร็จอันนี้
หนูไปจุก
ผีหลุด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 
เอาไว้เสร็จอันนี้เอาไว้เสร็จ
เสร็จเหรอ
ผีหนูหลุดผีหนูหลุด
เอ้ยอันนี้ให้เก้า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 
ผีผีมาผีมาผีมาผีอยู่กับหนูผีอยู่กับหนู
ออกออกออก
ผีอยู่กับหนู
โอ้ย
โอ
เอา
้
ถามจริง
ไปแล้วมาแล้วหนู
ออกออก
โอเค
หนูเลือดไหลแล้ว
ออกออก
ออกออกออก
สวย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 
พี่มีตะปูพี่มี
ไปไปไปอีก
ผีว่ามาผีว่ามาหาหนู
ตะปูพี่มี
ไปไปไปอีกอันนึง
ตรงนี้ตรงนี้มีทูบตรงนี้มีทูบ
โดนแดง
ออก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 
โดนแดงผีตามผีตามผีตาม
นี่นี่อันนี้ต้องการทูบโดยด่วนด่วนมากด่วนจี
เก้าเก้าสองอะไรใช่ป่ะเก้าเก้าสองอะไรใช่ป่ะ
ตรงไหนตรงไหน
อันนี้อันนี้
สอนแล้วสอนแล้ว
ข้างล่างข้างล่างมีตะปูข้างล่างมีตะปู
เก้าเก้าสองอันแล้ว
ผีเป็ดผีเป็ด
อันนี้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 ไวๆเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่มึงมึงจะรีบไปไหนล่ะนิพามันวิ่งแรงน้อย
กำลังไปกำลังไป
นิพาสายรีบนิพาสายรีบ
กูวิ่งไปปักทูบกูก็ไม่มีสเต็
เออ
อยู่ไหนวะ
มหนีผีฮัลโหล
ขาดทูบอ่ะ
โดนแทงค่ะนิพาโดนแทง
นี่มีมีทุกอย่างแล้วตรงนั้นน่ะมีทุกอย่างแล้วสวดไปสวดไปเดี๋ยว
นิพาผีอยู่กับนิพา
เดี๋ยวไปวิ่งเล่นให้
ผีอยู่กับนิพาผีอยู่กับนิพา
เคมึงเลือกเต็มมึงไปสับเปลี่ยนตัวกับเกลดิ
ได้ได้ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่กำลังวิ่งลงไปชั้นหนึ่ง กำลังลงไปชั้นหนึ่ง
สวดเร็วสวดเร็ว
ท่านี่ โอ้โหแล้ว
สวยเลยสวยเลย
มึงไม่ทิ้งยาเลยนะมึงต้องจูงนะเนี่ย
<laughs> ถือไว้
สวยเลยสวยเลย
กันเหนียวนี่พามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันสายสิญจน์กัน
เฮ้ยเกือบไม่ทัน ไหวอยู่ไหวอยู่นิพาไหวอยู่ค่ะจะไม่ไหวแล้วค่ะ
ไหวเปล่าเกลไหวเปล่า จะไม่ไหวแล้วเหรอ
เคเคลงไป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 
อ่า
ไปละ
มึงมึงลงโดยที่แบบว่ามัน
พี่มาค่ะ
มันมันขึ้น
โอ้
โอ
พอดี
้ เอาจริง
มันขึ้นพอดี
เต็ม ผี ผีมาบอดี้ไม่ค่ะ
หยิบหยิบนี่มาหยิบไปโอ้โหโดนกู <laughs> สามนี่ปากโคตรโคตรวุ่นวายเลย
แม่งเอ้ยกู
ผีผีตาบอดผีตาบอด
อะไรกันนี่
สวดต่อ
ผีตาบอด
โอ้โหแม่งเอ้
อุ้ยเก้าเก้า
ยมาตามกู
เกลเกลวิ่ง
กี่เปิดแล้วกี่เปิดแล้ว
วิ่งกลับมาสวดอันบนดิ
ฮะ
เออ
ไม่ไม่ไม่มันเฝ้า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 
โอ้โหดูเลือดด้วย ผีหายใจใส่นิพาก็ตายแล้วค่ะ
โอ้ยนิพาเจ็บค่ะนิพาเจ็บ
ว้าผีมา
วิ่งมาวิ่งมามีสายสิญจน์ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับไปสวดอันบนให้
ข้างบนกี่เปิดแล้วเหรอ
มันนิดเดียวเอง
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจุดให้
ทีเดียวนิพาแตกละเอียดแล้วค่ะ
เหมือนกันค่ะผีอยู่ไหนคะ
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่
อุ้ยผีอยู่นี่
ยื้อไว้ยื้อไว้
ค่ะ
นะโม
ผีมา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 อ๋อไม่ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เจ็บ
มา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 
ตกลงกูจะเชื่อประโยคไหนดีวะ
มามามา
นี่นิพา
มานี่มานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นิพาอยากได้เลือด
ล่อ
ผีตามชิบ
ค่ะ
ล่อไป
หายแล้วฮะชิบหายแล้วค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะ
ล่อไปดิล่อไปอ่ะให้ให้ให้ของดีให้ของดีให้ขวดน้ำ
วิ่งค่ะวิ่งค่ะ เลยลงน้ำนี่พาลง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 
ขวดน้ำขวดไอ้เหี้ยไล่กูแล้ว
เย้ยอุ้ยโอ้โห อะไรกันมันแย่งกันลงรู
อะไรกันครับเนี่ย
แย่งกันลงรู
เป็นวิญญาณเลย
อ้าวมีมีคนแตกค่ะ
ฮัลโหล
แย่งกันลงรู
นิพาแตกหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปช่วยกัน เมื่อกี้แม่งวิ่งเข้ารูเดียวกันหมดเลย มีฟ้าผ่าเพลิน เราต้องรอดเราต้องรอดเอาเหี้ยกด E ไม่ติดกด E ไม่ได้กด
ใจตรงกันไอเราก็นึกว่าจะล่อให้
E ไม่ได้
ต้องได้สิทีหลังเราต้องคุยกันก่อนนะเคว่าใครจองรูโอเคไหม
ใครจองรู
ผีอยู่กับนิพาค่ะ
เกลเกลกลับมาเกลกลับมากลับมานี่เออ
มันมีเบียร์เหรอมาดูมาดูขอเปิดนี่กัน
โอเคโอเคเสร็จแล้ว
กี่เปิดแล้วกี่เปิดแล้ว
อันนี้จุดเลยอันนี้จุดเลย
อันนี้จุดเลยอันนี้จุดเลย
เกือบตายค่ะกูไปแล้ว
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยก็ไม่ถึงดิตรงโต๊ะ
เดี๋ยว
สาม
เอาว่ะ
กูโจ
จุดเลยนะจุดเลยนะเคกี่เปิดแล้วเค
ผีตามมา
เก้าเก้าเก้าร้อยละ
เก้าเก้าแล้วร้อยแล้วครบแล้วไป
ไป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 จุด
เรียบ
ไปไปไป
เคจุดเลย
สวด มาจะตายเออ
พี่อังยื้อหน่อยพี่อังยื้อหน่อย
ค่ะโดนปาดคอไปแล้วค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจุดครบนะเดี๋ยว
อย่าเพิ่งชุบนะอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดชุบก่อน
โอ้โอ้โอ้ครบแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องช่วยพี่อังก่อน
ลูกประคำเต็มเลยค่ะกำลังมานะแป๊บนึงนะ
มาแล้ว
เดี๋ยวผมเปิดของให้
นิชาสายวัดมัน มันตามมันตามผมอยู่
ผีอยู่ไหนวะผีไหนผีอยู่ไหน
เดี๋ยว นี่พามึงวิ่งยังไงของมึงวะเนี่ย
<laughs> ผีอยู่ไหนปิงหน่อยปิงหน่อย
ผีตามทันวะ ผีผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
ผีชั้นสองค่ะชั้นสองของกลางค่ะ
มาแล้วนี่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  วิ่งกลับมาวิ่งวิ่งสวนกลับมาได้นะ ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
นิพาลงรูได้นะคะนิพา
ทิ้งวิญญาณลงรู
นิพาลงรูได้ค่ะ
ไม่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 
เออต่อยสักทีหนึ่งโอ๊ยหมดสักกำบอเออสักกำบอสักกำบอสักกำบอ
มา นิพามาแล้วนิพาพาเพลิน
นิพาพาเพลินค่ะ
เตรียมจุดค่ะเตรียมจุดเตรียมจุดค่ะ
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ชั้นสองชั้นสองนะชั้นสองนะ
ค่ะเอ้ย
ชั้นสองนะชั้นสองนะ
เอานี่จุดแล้วเหรอ
ถือประคำแล้วเนี่ย
อ้าวจุดแล้วอ่า
ชั้นสองนะชั้นสองนะ
หวายค่ะเตรียมหวดค่ะ
ชั้นสองนะ
มาแล้วเช่นกัน
ลงมาชั้นล่างได้นะพี่ขึงโอ้
นี่มาแล้วมาแล้ว
มึงมึง
เออ
มาแล้ว
นี่แน่
ขึงสายสิญจน์
เออ
มีสายเห็นอยู่อ่ะ
รอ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 
ผีอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
รอสายสิญจน์ได้นะ
อุ้ยกังโลก
โหมา มาพร้อมโล่
<laughs>
นี่พาเจ็บ
ฟาดก็ไม่โดน
นี่พาเจ็บ
ผีลงไปแล้วผีอยู่ชั้นหนึ่ง
ลงมาทำพี่อะไรกูไม่ไหวแล้วอ้าวนี่พาล็อกแล้ว
หาของก่อน
มันจะมี skill check ทำไมวะไม่เข้าใจ
เอ้ย มัน มันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยใครแย่งลิฟต์ชิบหายเลยค่ะ
นี่พาเจ็บ
ได้อยู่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  เออ เอ้ย
ใครใครเจอยาบ้างนิพาไม่ไหวแล้ว
พาเดอะแทรปค่ะพาจะขึงสายสิญจน์รัวๆค่ะ
ของหมดนะเนี่ยทำเป็นเล่น
เออนี่มาเจ็บอุ้ยได้แล้วใคร
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
ใครวิ่งมา
เราเราเราไม่เป็นไรเอาไปเลย
นิพาเล่นยาแป๊บหนึ่ง
แบ่งแบ่งกันได้ไหมนี่พา
ผี
คนละครึ่ง
ขอสักอันหนึ่ง
โดนสายสิญจน์
คนละครึ่งเข็มมา
อุ้ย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  spectator โดนสายสิญจน์จ้า
มากูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วอีเวน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอามามา
เดี๋ยวมึงเจอพลังเด็กสาวหน่อย
มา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 
อีเบลอีผีแก่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอรอมากำลังขึ้นไปข้างบน
ล่อมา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 พี่ขึงสายสิญจน์อยู่ล่อมาล่อมาตรงนี้นี่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โ
โอ
เออ้
ย
ห
ยอด รอรอมากำลังขึ้นไปข้างบน
ล่อมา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 พี่ขึงสายสิญจน์อยู่ล่อมาล่อมาตรงนี้นี่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออ นี่พา ผีโดนสายสิญจน์ค่ะ
ผีโดนสายสิญจน์ตาย
<laughs>
สายสิญจน์แบบแรงจัด
อะไรวะยังไม่ทันได้ขึ้นไปฟาดเลยเสียดาย
เรียบร้อย
ผีถูกกำจัด
นิพาพาเพลินจริงๆ
แล้วไหว
จบแบบงงๆอ่ะ
คือ skill skill ลดเวลาขึงสายสิญจน์จะดีมากเลยนะถ้าเกิดแม่งไม่มี skill check อะ
อืม
จบแบบงงๆ